สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าลักษณ์จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนน้าชาติกันค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงจ้าสวยไหม โอ้โห ตรงนี้อากาศแบบสดชื่นหอมหอม บอกเลยว่าหอมมาก รู้ไหมเพื่อนว่าอะไร ดอกพิกุลทองจ้า เขาปลูกเอาไว้เนี่ย สลับสลับกันกับต้นไม้ที่เขาอนุรักษ์สายพันธุ์อ่ะ พันธุ์ที่เขาหายากแล้วอ่ะ เขามารวมไว้ตรงนี้หมดเลยนะเพื่อนๆ มาเที่ยวสะดวกค่ะ มีห้องน้ำมีร้านค้า สะดวกทุกอย่างค่ะ แวะมาตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ มีที่นั่งพักเล่นด้วย นี่คือริมนะคะ ลงมาตรงริม ตรงที่เดินนี่ก็คือทางวิ่งออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆ วิ่งออกกำลังกายรอบ มีคนมาออกกำลังกายทุกวัน ทุกวันเลยแหละ ส่วนตรงนี้ก็นี่จะเป็นริมน้ำ ริมน้ำเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ สวยไหม มาสูดอากาศกัน ใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะเด้อพี่น้อง แวะมา มาสูดอากาศให้เต็มปอดก่อน มาพักผ่อนให้มีแรงก่อน ให้มีพลังงานชีวิตเต็มปอดแล้วค่อยเดินทางต่อก็ได้ ที่พักตรงนี้ไม่ได้เสียค่าเข้านะคะเพื่อนๆ เชิญแวะได้นะคะ อำเภอปากช่องมีดี เห็นไหมตรงริมฝั่งก็จะมีศาลาให้เรานั่งพักผ่อนได้ นี่จะมีสะพานเนี่ยสะพานลงมาริมน้ำเห็นไหมเพื่อนๆ ลงมาริมน้ำเนี่ยเชิญแวะได้นะคะเพื่อนๆ